รับพรก็จะได้กล่าวสัมโมสักเล็กน้อยเนื่องจากสายแล้ววันนี้นะ เพราะว่า ทางธรรมะก็มาช้าหน่อยนะ สำหรับวันนี้ก็นะทางรพสต.นะซึ่งนำโดย นะดร.นะนพดลดวง นพดลพิมพ์จันทร์และก็คุณหมอบังออนพิมพ์จันทร์นะผอ.ผู้อำนวยการแล้ว ถึงอสม.ต่างๆผู้นำได้ นะทำบุญตักบาตรนะ เนื่องในวันครบรอบ36 ปีก็นานเหมือนกันเนาะแต่มาบวชพระปี34อันนี้เกิด32มั้ง31เนาะแต่มาบวชพระ34เกิดก่อนแต่มาหลายปีนะ แต่ถือว่าตอน ระยะเวลาเร็วมากเลยเนาะนะระยะเวลาเร็วมากฉะนั้น ในการพัฒนาหรือการ ดำเนินงานอะไรต่างๆต้องรีบเลยนะถ้าเราไม่รีบเนี่ยเวลามันผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วแต่ละวันแต่ละคืน ช่วงที่ผ่านมาก็ได้ไปตรวจส่องกล้องที่ทางคุณหมอให้ไปส่องที่ท่าตูมทำไมไปส่องมาแล้ว โยมไหนที่กลัวไม่ต้องไปกลัวผมไม่เจ็บเลยนะไม่เห็นเจ็บไม่เห็นอะไรเลย ฉะนั้นสบายใจนะเครื่องมือก็ทันสมัย นะแล้วก็ได้อดอาหารอดน้ำด้วยปกติไม่ค่อยได้อดนะ บวชมาก็ฉันตลอดนะ พอดีคุณหมอให้ล้างท้องนะพอล้างท้องแล้วเป็นยังไงเบาท่านี้ พอเบาแล้วเป็นยังไงบ้าง วันที่ส่องกล้องวันที่4เนาะตอนเช้านั่งอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาลนั่นแหละอาตมาก็พิจารณาข้างในไปด้วยสภาวะข้างในไปเร็วมาก จากการที่เราได้อดอาหารนั่นแหละมันเบานะนี่คือผลประโยชน์ที่ได้ไม่ใช่ว่าได้ทางสุขภาพอย่างเดียวได้ทางภายในด้วยจากการที่ปฏิบัติอยู่เป็นประจำแล้วเนี่ยพอเราได้อดอาหารอดน้ำร่างกายของเรามันเบานะแล้วก็น้ำหนักลดลงด้วยนะตอนนั้น <laughs> มันเหลือประมาณ67กิโลนะปกติ71 72โน่น ก็ถือว่าเป็นการ รักษาดูแลสุขภาพกาย และก็มีผลสืบเนื่องถึงจิตใจด้วยนะแล้วก็ได้ความรู้ประสบการณ์จากการได้อดข้าวอดน้ำนะ ในระยะเวลาที่ทางคุณหมอกำหนดก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งภายในและภายนอกด้วยเรื่องสุขภาพสำคัญมาก ทำไมถึงว่าอย่างนั้นแต่มาปกติแต่ก่อนไม่สนใจเลยนะเรื่องสุขภาพเพราะว่าเราแข็งแรงเนาะ พออายุมากขึ้นเริ่มจะเป็นนั่นเป็นนี่แล้วนะอายุเพิ่ง52นะ52เต็มแต่ว่าสุขภาพนะไปเยอะแล้วนะ อันนี้คือผลจากการที่เราไม่ได้ดูแลสุขภาพจากการเรียน ดูหนังสือมากเกินไปก็เครียดทุกข์นะ นั่งสมาธินานเกินไปก็เป็นริษดวงทวารอีกนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ตามมานะแต่มาหายสงสัยแล้วนะ แต่ก่อนได้ยินเนี่ยพระก็บอกว่าพระอาจารย์พระปฏิบัตินี่จะเป็นอยู่สองอย่างหนึ่งต่อมลูกหมากโตสองริษดวงทวาร อาตมาก็สงสัยเป็นยังไงริดสีดวงทวารไม่เคยเป็น ทุกวันนี้หายสงสัยแล้ว เนื่องจากมีประสบการณ์นะอันนี้ก็ฝากโยมไว้ด้วยสุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางเจ้าภาพได้ทำในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่ บรรพบุรุษแล้วก็วิญญาณเทวดารักษาสัตว์ทั้งหลายที่ปกป้องรักษา รพสตแห่งนี้แล้วก็บุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบความสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริวังอาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังขิปเมวสเมชตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังอัมหากังขิปเมวสเมชตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา มณิโชติระโส ยถา สัพพาอิติโย วิวัชชันตุสัม โค วินาศตุมาเมภวะตุอันตรายโย เทคายุกะภวะมาอภิวาทนาสีเลสเนจังโวทาปจายโน ตารโรธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พาลันติสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภา นาสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง ทนัง เตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสังหัสธัมมัง นุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสาเพเมโร สาเพเมพยาสาเพเมอันตรายาสาเพเมอุปัต สาเพเมทุนนิเมตตาสาเพเมอวมังคลาวินาศ ตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏ วันนวัฏโกสุขวัฏโกปัญญาวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัต กางอันตรายาเปเวนาสันตุจเตชะสาชัยเสเทธนังลาภังโสทิ สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาทัสสหัสสวัสสะจา จะเชวเศรษฐิภวันตุเม โว ติ แผ่เมตตาบะ
เอาแผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาหนตุ
ฮะ ไปใส่เอ็น แถบ ซื้
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ
อนี่แหละเขาก็แถม
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ